โอ้ยยายเลย ยายเพิ่นมาน้องหนึ่ง
ยายพี่ข้างๆก็แม่นมีเบิด
มา จัดการเลย ตูมมาน้องหนึ่งบาน
มีแต่ตูมจ้ะ
นะ ตัวนะครับ นะครับ อีกนะครับ งามๆนะเบิ่งไกลไปเลยนะครับ
โอ้ย
ตัวนี้เป็นจังไดตัวนี้
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกับน้องหนึ่งกับไอ้วินนะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านมาครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ้านวินกับหนึ่งในเช้าที่แรกหนึ่งมื้อนี้
วันนี้มาพ้อกันในวันเสาร์ของวันที่ 10นะจ้าตรงกับวันพุธจ้าเดือนธันวาคมพศ2568จ้า
มื้อนี้เฮาเข้าป่ายางนาบ้านหนองเม็กนะครับ ผมอยู่ในเขตตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ในช่วงนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้เราทหารหาญทุกท่านนะครับตามแนวชายแดนนะครับ ผมก็แล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่อพยพนะครับ เป็นกำลังใจให้สู้ๆต่อไปนะครับ ผมปะครับมื้อนี้ก็มาเบิ่งเห็ดของเฮากันนะน้องหนึ่งเนาะจะได้สิมานนั่งเนี่ยนะครับปะครับ
ปะจ้า
สำหรับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านถามข่าวมาว่าบ่ย่านบ่หยังบ่เขตนี้บ่เป็นหยังนะครับ ผมอยู่โยนมาทางสปป.ลาวพี่นะครับ ผมเขตทางนี้ก็ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เป็นห่วงเป็นใยนะครับ ผมก็เบิ่งสถานการณ์อยู่นะครับคันบ่ดีก็คือสิบ่ได้เข้ามาป่านะครับอ่ะพ่อเฮ็ดหยังน้องหนึ่ง
แดงหนาป่ายางไอ้วิน
แดงหนาป่ายางออกแล้วบ่บัดหลังจากเมื่อวานนี้ไปเอาเห็ดลังแหล่เห็ดก่อแดงใหญ่นะครับทั้งน้องจองน้องไห้พุ่นนะครับมาแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
มื้อนี้ก็วันหยุดนะครับ วันรัฐธรรมนูญเนาะน้องหนึ่ง10 ธันวาคมนะครับ
ฝนตกเปื่อยก็มีสิได้นำมึงเห็ดแดงหนานี่ละมื้อนี้
หรือว่าเห็ดก่อป่ายางเพิ่นเอิ้นนะครับ
ซูมดูไอ้วินเพิ่นอันนี้เบิดพุ่นน่ะ
หาเลือกเอาน้องหนึ่ง
พี่อู้จูมเพิ่นพี่อันนี้ก็
นี่นะครับรสชาติก็แบบก่อแดงใหญ่เลยนะครับนี่หวานนะครับ แต่ว่าสิว่ากรอบแห้งคือเห็ดก่อแดงใหญ่นะครับบ่เหนียวแห้งเนาะ
แม่นจ้ะ
ออกเป็นหมู่ใหญ่เลยเด้อครับ อยู่ข้างทางเลย
นี่นี่นี่จูมหน่อยเพิ่น
นี่งามนี่นะครับ
นั่น
อีกนะครับ
จูมเพิ่น
นี่นะครับ ได้บ่ดอกนี้
ได้อยู่ ตูมแข็งๆจ้ะ
แดงหนาหรือว่าแดงด่างเนาะ
จ้ะ
ลายมือแล้วนี่นะครับนี่ มาเบิ่งดอกเพิ่นเช่นบ่ ซุ่มนี้
อุ้ยเปื่อยกินเบิดเลย
เพิ่นนะครับ เพิ่นออกลายมือแล้วนะครับ เหลือก็ดอกงามๆเนาะน้องหนึ่ง
จ้ะ
เป็นไงดอกนี้
ได้อยู่แข็งดีอยู่
มาจอดยามใดก็บ่เห็นจักเทื่อนะครับ วันนี้ว่าสิมาหาเลาะเบิ่งเห็ดก่อน้องหนึ่ง ตัวก็ยังแข็งดีเนาะ
จ้ะ ได้บ่ไรวิน โอ้แข็งดีอยู่
เป็นงามนะครับ
ตัวนี้สวยๆเลย
เห็นตูมเพิ่นบ่น้องหนึ่ง
ใช่ เอา
เป็นไง
ตูมแล้วตูมแล้ว
พูดนะครับ
โอ้ย
ครับครับ รอบที่สองนะครับสำหรับปีนี้ครับนี่ เห็ดแดงนานี่เนาะ ดอกเพิ่นใหญ่นะครับว่าเป็นดอกเห็ดกอแดงใหญ่
แกงหวานนี่หน่อย
เนี่ย
แข็งดีขนาด
ตัวนะครับ
บานสะพรั่งตัวใดเนาะเสียวใดเนาะ
ลาย
มันของเพิ่นก่อนนี่ เลือกเอาเนาะบาดนี้เนาะ
แม่น
โอ้ย
บ่ได้ก็ปล่อยเพิ่นได้ดังนี้
ดอกใหญ่คัก โอ้ยคันเอาได้เบิดได้วินเอ้ยบ่อยากสิว่า พุ่น ขาอันใหญ่นี่ ขายัง โอ้บ่ได้บ่ตัวนี้ โอ้ได้อยู่ นี่
มีหลายรุ่นนะครับ
ตัวนี้รุ่นจูมเพิ่นจ้ะ
รุ่นอ้อๆอยู่ก็มี รุ่นเฒ่าแล้วก็มี รุ่นพอดีก็หลาย
เป็นเสือก็มีเนาะ โอ้ยคักคักคักบาดนี้ ตัวนี้สิได้บ่เนี่ยพี่
ได้เลย
นี่
อยากเอา ได้ดอกหนึ่งนี่ละคือ
ได้ดอกเดียว พุ่นอุ้ยหลายแฮง โอ้ยพุ่นพุ่นพุ่นอ้อมไปพุ่นอีกพุ่น
จะได้ตรงนี้
นี่ นี่ดินี่นี่นี่เห็ดนี่ แต่ว่าเจียวได้พอโอ้บ่ได้ดอก
ออกหมู่ใหญ่ขนาดนะครับคันได้ออก
นี่ดิจูมเพิ่นก็มี ตัวนี้ปล่อย นะพี่
นะครับ
จะเจอตัวใดก่อน โอ้ย
เลือกบ่ถือหรือว่าน้องนึง ตัวเบาเพิ่นอ่อนบ่
กัน แม่น คันจับเหนียวในมือก็ปล่อยเลย พุ่น พุ่น พี่ เอ้าเครื่องเสือเครื่องขาดแล้วมันนี่
อย่าบังนึง
โอ้ยนี่ นี่ นี่ เห็นบ่บาดนี่
ไก่เพิ่นบ่เฒ่าเบิดนะครับ
แม่นจ้ะ
ออกหลายสุดนะครับเพิ่นว่านั่นสุดแหลกเพิ่น
เอาแต่ดอกงามเพิ่นจ้ะ โอ้ยลอยออกโจนโอ้ยบ่ได้ เพิ่นว่าใหญ่ก็มี
ยายไปเลยนะครับ พุ่นนะ เก็บเห็ดบ่เบิดได้หนึ่งงานนี้ก่อน
เผาเด้วิ
นิดหน่อยก็มีครับ อีกหนึ่ง
จ้า
งามแข็งๆอีกหนึ่ง
แม่นอยู่บ่นี่นี่
ได้เลย
มันเป็นเห็ดเดี๋ยวนี้ อุ้ย
เดี๋ยวเกี่ยวดีๆนิดนึงเบิ่งไกลไปเลยนะครับ
พุ่นน่ะ โอ้ยวินเดือเสียดายเห็ดบานเด้เห็ดเถาตัวเอาบ่ได้เด้ เนาะเอาตัวเอาได้นี่ละ
แบบนี้ดิ
ได้อยู่ แข็งดีอยู่นั่น
ถือ
เอา
กันนี้
โอ้ทางเพิ่น สะพุ่นเพิ่นหลายสร้างเพิ่นว่าโลดเด้ ยังดีอยู่นั่น พุ่น จักดอกพวกนี้
ตูมที่มีคือเก่า นี่ครับแดงๆงามๆทางใดอีกแน่นึง
โอ้ย
ได้บ่ดอก
ไหนอยู่ มากมาก ตานี่ทำงานแล้วล่ะมื้อนี้คุณอีกนั่น นั่น แถวนี้ไอ้วินสู้แล้วเด้อจะบาดนี่
เหลือกเอาผมบ่เห็นนะครับว่างั้น เอา
ตัวนี้มันปูใหญ่จ้ะ
มันปูใหญ่มานำกันกับแดงนา หรือว่าเห็ดกอปลาย่างนะครับ ตัวนี้มันปูใหญ่ปลาเมืองไทย นี่นะครับ ตูมบนหนึ่งบาน พี่
มีแต่ตูมจ้ะ
เป็นไง ลักษณะตูมเพิ่นครับ เป็นมองบ้านมองตูมคือผมบานนะครับ เริ่มตาใหม่นะครับ
ไปพอแต่มองแนวนี้ได้ไอ้วินเด้
ตาหนึ่งผมไปไว้รถเลย
พี่
มันเห็ดกอเหลืองครับตูมเพิ่น
นี่นี่นี่ นั่นอีกนั่นท้องออกนั่น
นะครับเป็นด่างเลย งามงามนะครับ
มันแข็งเลย
แข็งเลย
มันแข็งเลย นั่นดิ
แม่นครับ โอ้ยยายเลย ยายเพิ่นมันนึง
ยายพี่ข้างๆก็แม่นมีเบิด
มา จัดการเลยไล่ไปแต่พี่เลย เป็นสอนกันเลยขาสูงขาต่ำมีเบิด
พร้อมแห้งเลยเดี๋ยวนี้วิน เพราะว่ากระตาตัวนี้ยังบ่ทันได้ใส่เห็ดอยู่
ตัดขาสูงๆอันหนึ่ง
จ้ะ
ตัวใดขาเป็นเด็กเหี่ยวปลายขาเพิ่นเนี่ยนะครับ
โอ้ยหลายปัน สู้ๆ
ย่างบ่ดีเพิ่นหลีไต่ใบไม้นะครับ
นั่นอีกนะข้างๆนั่น โอ้ตัวนี้บ่ได้เอาตัวพี่
อันนี้
ตัวสวยๆ โอ้ตัวนี้ได้แน่นอนพุ่นน่ะ
ใส่โค้งไปเลยนะครับบาน
ตัวนี้ใส่บ่ได้ โค้งบ่ได้ตัวนี้
เปิดใหม่ๆออกนะครับ ลมประงางเลย คืองาม
เอา
<laughs> ขาหาย
บอกบ่ได้เลย อุ้ยสีงามแฮะ
ตัวนี้สีมันมน ตัวนี้สีแดง
ตาสองที่ทำงานคือตาเหลือพอ
นี่ดอกนี้ดอกนึง
บ่ได้วินบ่ได้
ได้ดอกทั้งนั้นบ่
นี่ก็บ่นี่ก็บ่ได้
อีกหนึ่ง ดอกนี้กันบ่ได้ไปดอกไม้ สองดอกนี่บ่ได้สองสามดอกนี่นะครับ
พี่เดวินนี่
ดอกงามๆแข็งเพิ่นนะครับ อีกนะครับ
คู่
งามๆนะครับ บริเวณเพิ่นออกนี่ก็น้ำหอมปลาย่างหน้านี่นะครับใบ ย่างหน้าแห้งนี่ค่อนข้างหลายนะครับเพราะว่าใบไม้หล่น ต้องหาเบิ่งดีๆหาละเอียดนะครับผม เพิ่นนึงว่าพออยู่เพิ่นนะครับ ตูมเพิ่นมันซุ่มๆก็ นี่เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
มันแข็งบ่
โอ้ย ไป เอาตรงที่
แข็งได้เลย นะครับ
มันยายเลยคุณน่ะ แถวเลยเด้อตัวนี้
ตัวนี้กระตูม
ตัวนี้กระตูมพี่บาน งามเลย
เรียงลอยซ้ายเลย
ตัวนี้ตูมนี่เอาบ่ได้ เอา
นี่ครับ ออกคลองแล้ววันหนึ่ง
พอแล้วสิ
ลอยเกิดที่ยามเลยนะครับมาก็เห็นหอยเคียเพิ่นอยู่นะครับ
ก็บ่เห็นดอกก็นั่นเลยบ่ฮู้ว่าเพิ่น เกิดเฮ็ดหยังเกิดเนาะ
แม่น
พี่
นำหอยเคียเพิ่น โอ้เห็นนะครับอยากให้เบิ่งไกลๆก็นะครับตัวนี้เพิ่นนะ เป็นจุ่มอยู่ก็มี โศกดีโศกมานแก หมู่ใหญ่เนี่ยนี่แหละน้องหนิง
แม่นจ้ะ
แต่ว่าปลาย่างบ่เกิดเบิดทุกต้นเนี่ยนะน้องหนิง
บ่เกิดบ่ทุก
เป็นห่มเพิ่นคือกันครับ ใจเย็นๆไปนะครับ พอมองเพิ่นก็สีแนวนี่แหละครับ เป็นจุ่ม อันนี้สีมันโมน
โอ้ยอยู่พุ่นกะคักคือกัน
ดอกเป็นลาก็ปล่อยไว้ ให้มันเป็นเสือ นี่นะครับ เป็นเสือเป็นละเครื่องดอก หนึ่งคัก
ยังตันฮอด
บ่
ยัง
อ้าวยังอีกบ่โอ้นี่บ่น้องหนึ่ง่
พี เอาตัวนั้นก่อน
นะ
เห็นจูมเพิ่นบ่
ใช่แล้ว
เด้ ยับมาบาดนี้ โอ้ยกี่หมอเป็นเม็ดปวก ให้มาเลือกเอาบาด
แข็งบ่
โอ้แข็งดีแฮงเลย
มันเป็นดอกเห็ดไข่
เห็นไหม
แกงกะหวานนะครับเห็ดยามนี้
อุ้ยขาตัวนี้เนี่ย
คุณนะ ปนก็แสบนะครับ ดอกนั้นเพิ่นแห้งลงนึง
ดอกนี้ปล่อยให้นึงสิอู้แข็งดีแท้เอาก่อน พุ่นน่ะ
ตูมนี่นี่นั่นนึง
ดู
ตูมใหญ่ขนาดครับพุ่นนะ อีก
ขานี่มาขาแข็งแต่ขานี่ เอ้า
กำลังจะแข็งดีแฮง ตูมงามเพิ่นนะครับ อีกนะครับพี่อยู่ใต้พี่น้องหนึ่งใต้คอน
ได้อีก
เห็นบ่
ได้อยู่บ่ดอกนี่
แข็งดีเลยนี่
โอ้ได้อยู่
เป็นแห้งน้ำหมอก
มันเป็นแหงล่มบ่
แห้งลมแล้วนึง แห้งน้ำหมอก มันเป็นแห้งลมแห้งฝน <laughs> หลอกเปลือกออกเบิ่งนะครับเหมือนกัน ผมว่าเป็นเห็ดยาง ตัวนี้เป็นแบบสีเหลืองสีครีมนั่นเอง
นี่เดี๋ยวดอกไงเพิ่นในวิเห็นบ่ น่ะ
นะครับ เป็นจุ่มนี่เนาะ
จ้า โอ้ย ดอกเห็ด พี่ ทางป้านี่
ตัวนะ ใต้คอน แข็งงามดีขนาด ไปอีกหนึ่ง นี่นะครับ
ใส่ค้อนนี่ได้บ่เบ้อหนึ่ง
คือดอกใหญ่เลยตัวนี้
โอ้ย โอ้ยเอาออกก็บ่ได้บัด ปาดได้วิน พี่ พุ่นพุ่นพุ่น
เดี๋ยวนะ
นั่นละ
ฮะยางเลย
จูมเพิ่นบ่เนี่ย โอ้ยจูมเพิ่นเอาบ่ได้
จุ่มเหี่ยว ได้ละอีก <laughs> ว่ามิน
นี่ใส่บ่เนี่ย โอ้ยตัวนี้ปล่อยเพิ่นซะ เพราะว่าทางหน้าก็มีอยู่ใน <laughs> ก็เพิ่น พุ่นแล้วทางหน้าพุ่น
ตัวนี้ปล่อยเนาะ
จ้ะ
เป็นจังไดตัวนี้ แข็งดีบ่
ตัวนี้ก็ได้
ดอกข้างซ้ายผมนี่ก็บ่ได้คือกันนะครับ
โอ้ ตัวนี้สิได้ดอกหนึ่ง พี่ทั้งพี่บัดนี่ ตัวนี้คือบัดนี่ กระตานี่ก็ทำงานอันนี้เลย บนวินเห็นบ่น่ะ
ใจดี
ขาจนสิบ่เห็นพี่
เป็นให้ จูมคือกันมัน
จูมคือกัน พุ่นดอกอันนี้เพิ่นมึงเนี่ย ขาแห้งแนวนี่
ดอกเหี่ยวเพิ่นนะครับ ย้ายมาเลยตรงนี้
แว่ก่อนนะพี่ ไปเอาดอกใหญ่ๆเพิ่นเนี่ย
นี่แหละ
ให้แข็งดี ทั้งพี่อีก
มียายไก่ครับอาทิละดอก
อ๋อบ่ออกหอมนะ ทั้งพี่อีก
อีกนะครับ
โอ้ตัวนี้บ่ได้แล้วไปพี่
เป็นจังไดหนึ่งแนวใส่เฮา
เต็มเอเล่แล้ว
แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอา FC ทุกท่านนะครับผม ตอนนี้ก็เวลา เที่ยง40กว่านาทีแล้วนะครับผม จะได้พาพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาออกเมื่อแล้วนะครับ เบิดแนวใส่แล้วนะครับ กระต่ายใหญ่สองหน่วยเฮาวันนี้กันหาปีก็สิพออีกอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าป่ายางนานี่โอ้กว้างใหญ่แห้งนะครับ เนื้อที่นี่ หลายร้อยไร่นะครับ เป็นพันไร่เป็นบรรยักนะครับน้ำลำห้วยน้ำฟังลำห้วยละมืดนี่นะครับ ผม ประครับไปเบิ่งผลงานโดยสรุปโดยรวมกับหนึ่งเลยนะครับ กระตาหนึ่งยีรถพุ่นนะครับ หนึ่งถือกระตาแต่นั้นพูนๆไปแล้วนะครับ นะครับน้องหนึ่งมาฉาอยู่เป็นยังไงน้องหนึ่งมื้อนี้
สองกระตาพูนๆจ้ะมื้อนี้
เบิดแนวใส่เอาซื่อๆนี่นะครับ ผมกันสิใส่ถุงกะ เพิ่นค่อนข้างพลอยนะดอกเห็ดนะน้องหนึ่ง
ใส่ถุงยากคันบ่จู้มีดีเนาะ
แม่นกันบ่มีแต่จุ่มล้วนนี่ครับกัน กระจาเห็ดของเฮามื้อนี้ก็
ก็สิมีจูมีบานนำเนาะ
หลุนใหญ่เลยนะครับพุ่นนะ สองตาเลยนะครับเท่ากับหาบหนึ่งบ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะค่ะหาไปอีกก็สิมีเรื่อยๆอยู่ดอกเนาะเฮ็ดก็ได้เนาะ
แม่นก็ได้เลือกเอานะครับคือในคลิปแหล้วนะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะคันมาจักสองมื้อว่าหันน้อยวินเนาะหาบ่เห็นน้องหนึ่งว่ะ
แม่นก็มีเห็ดมันปูก็มีแน่นะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
หม่องเดียวไม้เดียวนี่นะครับมื้อนี้
เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอ้วินกับพาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดเนาะจ้ะมื้อนี้เข้าป่ายางนาสองกระตาพูนๆเลยจ้ะเป็นเห็ดแดงนาป่ายางเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้าถือใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอ้วินเด้อจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอ้วินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ทุกท่านนะครับผมสำหรับการเข้าป่ายางนาหาเห็ด กอป่ายางนาหรือว่าเห็ดแดงหนานะครับผม สุดยอดความหมานเลยนะครับมื้อนี้ สองกระตาพูนๆเท่าเลยนะครับหรือว่าหาพูนๆพุ่นนะครับน้องหนึ่งก็ยังเก็บอีกอยู่คันหาเบิ่งอีกนะครับ เบิดแนวใส่คือว่าแล้วนะครับเดี๋ยวเมื่อซื้อมือมายังสิ เตรียมมาหลายๆหน่วยนะครับกระตาขันมีนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก่อนจากกันนะครับขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ทุกท่านที่ร่วมแนะนำติชมให้กำลังใจเข้ามาในรายการ ผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์ช้าบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ทุกท่านไว้นำ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก่อนจากกัน ผมก็สิขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดมากำกายสุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งขึ้นไปนะครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม พบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ